สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูไมค์ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ ครูไมค์จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่อง คำควบกล้ำค่ะ เด็กๆรู้จักคำควบกล้ำกันไหมคะ ว่าแต่คำควบกล้ำเนี่ยเขาจะเป็นยังไงจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะไปรับความรู้กับครูไมค์หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน เวลาที่เราอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำนะคะก็จะมี คำควบกล้ำรอเรือ คำควบกล้ำลอลิง และคำควบกล้ำวอแหวนค่ะ ซึ่งทั้ง3แบบนี้เด็กๆจะได้เรียนอย่างละเอียดยิ่งขึ้นในบทเรียนถัดไปค่ะ และเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น วันนี้นะคะครูไมค์ก็จะมีตัวอย่างคำควบกล้ำแต่ละแบบมาให้เด็กๆทุกคนได้ดูและได้ฝึกอ่านกันด้วยค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่คำควบกล้ำรอเรือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ครูไมค์จะมีตัวอย่างคำควบกล้ำรอเรือคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่รูปภาพแล้วลองทายกันดูนะคะ เราจะได้เป็นคำว่าอะไรนะที่เป็นคำควบกล้ำรอเรือ ได้เป็นคำว่ากราบ กราบ อ่านว่ากราบ เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่ากราบเนี่ยมีพยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่ากราบก็คือกอไก่รอเรือ ผสมด้วยสระอา ตัวสะกดก็คือบอใบไม้ คำว่ากราบมีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เก่งมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะเด็กๆ คำนี้คือคำว่าครก ครก อ่านว่าครก เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าครกเนี่ย มีพยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย คอควายรอเรือ สระล่ะคะเด็กๆสระโอ ตัวสะกดก็คือกอไก่ คำว่าครกนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์ค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะ คำว่าพริก พริก อ่านว่าพริก เด็กๆสังเกตคำว่าพริกค่ะ คำว่าพริกมีพยัญชนะต้นคืออะไรคะ พอพานรอเรือ สระล่ะคะเด็กๆคำว่าพริกเนี่ยเขาผสมด้วยสระอะไรเอ่ย สระอิ แล้วก็มีตัวสะกดคือกอไก่คำว่าพริกมีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆทีนี้นะคะเด็กๆลองสังเกตทั้ง3คำนี้มีอะไรที่เหมือนกันเอ่ย ทั้ง3คำนี้มีรอเรือเป็นตัวควบกล้ำเหมือนกันค่ะ ทั้ง3คำนี้เนี่ยจึงเป็นคำควบกล้ำรอเรือนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะคำควบกล้ำรอเรือจะมีรอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ ถัดไปนะคะเราจะไปดูตัวอย่างคำควบกล้ำลอลิงกันค่ะคำแรกนะคะเด็กๆลองสังเกตที่ภาพนี้แล้วลองทายกันดูนะคะ เราจะได้เป็นคำว่าอะไรนะที่เป็นคำควบกล้ำลอลิง ใช่แล้วค่ะเราจะได้คำว่าปลา ปลา อ่านว่าปลา เด็กๆลองสังเกตคำว่าปลานะคะคำว่าปลาเนี่ยมีพยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย พยัญชนะต้นของคำว่าปลาก็คือปอปลาลอลิง ผสมด้วยสระอาคำว่าปลามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี แล้วคำว่าปลามีวรรณยุกต์ไหมเอ่ย ไม่มี เยี่ยมเลยค่ะ ถัดไปนะคะคำนี้คือคำว่ากล้อง กล้อง อ่านว่ากล้อง เด็กๆสังเกตคำว่ากล้องค่ะคำว่ากล้องมีพยัญชนะต้นคืออะไรคะกอไก่ลอลิง แล้วสระล่ะคะสระอะไรเอ่ย สระอคำว่ากล้องมีตัวสะกดไหมคะคำว่ากล้องนะคะมีตัวสะกดก็คืององู แล้วมีวรรณยุกต์ไหมเอ่ย เยี่ยมค่ะวรรณยุกต์ก็คือไม้โทนั่นเอง อีกหนึ่งคำนะคะเด็กๆคำนี้คือคำว่าแผล แผล อ่านว่าแผล เด็กๆสังเกตคำว่าแผลค่ะคำว่าแผลมีพยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย ผอผึ้งลอลิง เก่งมากๆค่ะ แล้วคำว่าแผลเนี่ยเขาผสมด้วยสระอะไรคะ สระแอคำว่าแผลมีตัวสะกดไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะ แล้ววรรณยุกต์ล่ะคะมีไหมเอ่ย ไม่มี เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ทั้ง3คำนี้มีอะไรที่เหมือนกันคะ ใช่แล้วค่ะ ทั้ง3คำนี้มีลอลิงเป็นตัวควบกล้ำเหมือนกันนั่นเอง ทั้ง3คำนี้เนี่ยจึงเป็นคำควบกล้ำลอลิงค่ะ คำควบกล้ำลอลิงจะมีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2นั่นเอง สุดท้ายนะคะเราจะมาดูตัวอย่างคำควบกล้ำวอแหวนกันค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ คำนี้เด็กๆคิดว่าจากภาพเนี่ยเราจะได้เป็นคำว่าอะไรคะที่เป็นคำควบกล้ำวอแหวน ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เป็นคำว่ากวาง กวาง อ่านว่ากวาง เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่ากวางมีพยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย กอไก่วอแหวน แล้วสระล่ะคะ สระอา ตัวสะกดมีไหมคะเด็กๆตัวสะกดก็คืององู แล้ววรรณยุกต์ล่ะคะมีไหมเอ่ย คำว่ากวางไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ถัดไปค่ะเด็กๆคำนี้คำว่ากวาน กวาน อ่านว่ากวาน เด็กๆสังเกตคำว่ากวานค่ะ คำว่ากวานมีพยัญชนะต้นคือ ขอไข่วอแหวน ผสมด้วยสระอา ตัวสะกดล่ะคะเด็กๆคำว่ากวานเนี่ยมีตัวสะกดคืออะไรเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะคำว่ากวานมีนอหนูเป็นตัวสะกด คำว่ากวานไม่มีวรรณยุกต์ค่ะ อีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้คือคำว่ากวัน กวัน อ่านว่ากวัน เด็กๆสังเกตคำว่ากวันค่ะ คำว่ากวันมีพยัญชนะต้นคืออะไรคะ เยี่ยมเลยค่ะคำว่ากวันมีพยัญชนะต้นก็คือคอควายวอแหวน ผสมด้วยสระอะไรเอ่ย สระอา ตัวสะกดก็คือนอหนู คำว่ากวันมีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เด็กๆลองสังเกตค่ะ ทั้ง3คำนี้มีอะไรที่เหมือนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทั้ง3คำนี้มีวอแหวนเป็นตัวควบกล้ำเหมือนกันค่ะ ทั้ง3คำนี้เนี่ยจึงเป็นคำควบกล้ำวอแหวนนั่นเอง คำควบกล้ำวอแหวนนะคะ จะมีวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ และเพื่อให้เด็กๆเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ครูมายก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทุกคนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ด้วยค่ะ กิจกรรมของครูมายในวันนี้นะคะ ครูมายจะให้เด็กๆทุกคนมาช่วยกันเลือกอาหารให้น้องแมวกันค่ะ ซึ่งแมวตัวแรกนะคะ แมวตัวนี้เด็กๆจะต้องเลือกอาหารที่มีคำควบกล้ำรอเรือให้กับน้องแมวตัวนี้เท่านั้นค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารของแมวแต่ละชามเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้าง ชามแรกนะคะก็คือคำว่าแปลง แปลง อ่านว่าแปลง ชามที่สองนะคะก็คือคำว่าเผลอ เผลอ อ่านว่าเผลอ เด็กๆลองสังเกตแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ ชามอาหารแมวอันไหนกันนะที่เป็นคำควบกล้ำรอเรือ ใช่แล้วค่ะ ชามอาหารแมวที่มีคำว่าแปลงนั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำอาหารแมวอันนี้ไปให้กับน้องแมวค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ถัดไปนะคะ น้องแมวตัวนี้เด็กๆจะต้องเลือกคำควบกล้ำลอลิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอาหารที่มีคำควบกล้ำคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกเฉพาะคำควบกล้ำลอลิงเท่านั้นนะ ชามแรกนะคะ ก็คือคำว่าพลอย พลอย อ่านว่าพลอย และชามอาหารแมวชามที่สองค่ะ ก็คือคำว่ากวน กวน อ่านว่ากวน เด็กๆลองสังเกตนะคะ ชามอาหารแมวอันไหนนะที่เป็นคำควบกล้ำลอลิง ใช่แล้วค่ะ ชามอาหารแมวที่มีคำว่าพลอย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำอาหารไปให้น้องแมวกันเลย เยี่ยมเลยค่ะ น้องแมวตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เด็กๆจะต้องเลือกอาหารแมวที่มีคำควบกล้ำวอแหวนมาให้น้องแมวตัวนี้เท่านั้นนะคะ ชามอาหารแมวชามแรกคือคำว่าพร้อม พร้อม อ่านว่าพร้อม และชามอาหารแมวอันที่สองนะคะ ก็คือคำว่าขวา ขวา อ่านว่าขวา ว่าแต่ชามอาหารแมวอันไหนกันนะที่เป็นคำควบกล้ำวอแหวน ใช่แล้วค่ะ ชามอาหารแมวคำว่าขวา เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเรานำอาหารแมวไปให้น้องแมวกันได้เลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถเลือกคำควบกล้ำได้ถูกต้องทั้งหมดเลยหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และแบบฝึกหัดที่ครูมายเตรียมมาให้เด็กๆทุกคนได้ฝึกทำในวันนี้ ให้เด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนสามารถฝึกทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดให้ไปจัดกลุ่มให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแต่ละคำจะเป็นคำควบกล้ำรอเรือ คำควบกล้ำลอลิง หรือคำควบกล้ำวอแหวน เริ่มเลยนะคะ คำแรกคำนี้คือคำว่ากราบ เด็กๆคะคำว่ากราบเนี่ยเป็นคำควบกล้ำรอเรือ คำควบกล้ำลอลิง หรือคำควบกล้ำวอแหวนคะ ใช่แล้วค่ะคำว่ากราบเป็นคำควบกล้ำรอเรือ เด็กๆนำคำว่ากราบมาเขียนลงที่ช่องของคำควบกล้ำรอเรือได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะคำว่าคลอง คำว่าคลองเป็นคำควบกล้ำอะไรคะเด็กๆ เยี่ยมเลยค่ะคำว่าคลองเป็นคำควบกล้ำลอลิง เด็กๆนำคำว่าคลองไปเขียนไว้ในช่องของคำควบกล้ำลอลิงได้เลย ถัดไปนะคะคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมเอ่ยคือคำว่าอะไรคะ คำนี้นะคะคือคำว่าครู คำว่าครูเนี่ยเป็นคำควบกล้ำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำว่าครูเป็นคำควบกล้ำรอเรือ เด็กๆนำไปเขียนลงที่ช่องคำควบกล้ำรอเรือได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะคำนี้คือคำว่ากวา คำว่ากวาเป็นคำควบกล้ำอะไรคะ คำว่ากวาเป็นคำควบกล้ำวอแหวน เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆนำคำว่ากวามาเขียนไว้ที่ช่องคำควบกล้ำวอแหวนได้เลย ถัดไปนะคะคำนี้คำว่ากวาง คำว่ากวางเป็นคำควบกล้ำอะไรคะเด็กๆคำว่ากวางเป็นคำควบกล้ำวอแหวน เด็กๆนำมาเขียนไว้ที่ช่องคำควบกล้ำวอแหวนได้เลยค่ะ และคำสุดท้ายคำนี้เด็กๆอ่านออกไหมเอ่ยคำนี้คือคำว่าอะไรคะ คำนี้คือคำว่าปลา แล้วคำว่าปลาเนี่ยเป็นคำควบกล้ำอะไรเอ่ยเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำว่าปลาเป็นคำควบกล้ำลอลิง เด็กๆนำคำว่าปลามาเขียนไว้ที่ช่องคำควบกล้ำลอลิงได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะแบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนสามารถทำได้ถูกต้องทั้งหมดเลยหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห เก่งที่สุดเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ถ่ายรูปงานของเด็กๆ ส่งเข้ามาที่ Google Classroom ห้องเรียนของตนเองได้เลยค่ะ และในบทเรียนถัดไปนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องคำควบกล้ำรอเรือ คำควบกล้ำลอลิง และคำควบกล้ำวอแหวนอย่างละเอียดค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันบ่อยๆด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนจะได้อ่านหนังสือได้คล่องขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ครูมายก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้ครั้งต่อไปครูมายจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ